ซาลาเปาไส้บล็อคโคลี่ผัดกุ้ง เป็นไส้ที่หลายๆคนที่ได้ชิมชื่นชอบกันมาก เริ่มทำไส้กันก่อน โดยผัดสามเกลอและหอมหัวใหญ่ ผัดจนหอม แล้วจึงใส่หมูสับและเนื้อกุ้งสับหยาบ เติมเครื่องปรุงต่างๆชิมตามชอบ เสร็จแล้วจึงเติมเห็ดหอมแครอทและบล็อคโคลี่หั่นฝอย ผัดจนเข้ากันไม่ต้องสุกมาก ละลายแป้งข้าวโพดลงผัดตั้งไว้ให้เย็น ในการทำไส้ซาลาเปานำยีสต์และแป้งสาลี 100 กรัม ผสมกับน้ำอุ่นและพักไว้ 5 นาที หลังจาก 5 นาทีแล้วเติมแป้งสาลีอีก 400 กรัม น้ำตาลทรายผงฟูและเนยขาว นวดต่อจนแป้งเนียน แบ่งแป้งก้อนละ 40 กรัม คลึงแป้งเป็นลูกกลมๆ สูตรนี้จะได้ประมาณ 20 ลูก แผ่แผ่นแป้งเป็นแผ่นกลม ใส่ไส้บล็อคโคลี่กุ้งตรงกลาง แล้วพับแผ่นแป้งเป็นรูปครึ่งวงกลม บีบเก็บริมโค้งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็พับจีบซาลาเปาคล้ายกับการทำกะหรี่ปั๊บ นำวางในซึ้งนึ่ง แล้วพักแป้งไว้ 30-40 นาทีให้แป้งขึ้นเป็น 2 เท่า จึงนำไปนึ่งในน้ำเดือดโดยใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ซาลาเปาไส้บล็อคโคลี่ผัดกุ้งก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว